Test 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 ขึ้นไหมเนี่ย ลองแบบ พอเสียงเกมเสียงเกมโคตรดัง Test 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 ได้แล้วมั้ง โอเคป้าเปิดซองก่อนเลย สิบสองเค เพชร เปิด บล็อกหนึ่งมีอะไรมั่ง อะไรเนี่ย ทำไมโรเซมอน art มันขยับ ฟิสิกส์เด้งอะไรขนาดนี้เนี่ย สเลฟมอน พิสเกมอน ได้อะไรดิ ดูฟมอน เคเนียมอน เฮ้ย ไดซึเกะอยู่ซองนี้เปิดซองหาไดซึเกะก่อนดีกว่า ซองอิมพีเรียลมา ดูฟมอน ไป ซองต่อ วีมอนแจมมิ่ง น่าสนใจ เฮ้ย เอาอะเคนิมอน เอส อาร์ เอ้ยวีมอนสองใบอะ เจ้าเจ้าเจ้า เอ็กวีมอนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไป พี เอ แอร์ดามอนอะ อือ ปาเปิดต่อยังไม่ได้เลยสเกสเลปมอนอะแจ๋ว ดุปมอนครบแล้วมั้งเนี่ย แลกหน้าลอดมอนอะ ลิลิตมอน อีพีเรียวอะ แจมมิ่ง โอ้ บิสเกมอน โอ้เซเซเลสพีเอ เซเลสมอนพีเอ เออ เฮ้ยซองทองอะ โอ้ อะไรแอร์ดามอนพีเอแกอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหมดเลย อ่ะได้ได้สเกตแล้วไปหนึ่ง แจ๋ว อ้าวเสกออก เสก พี เอ ด้วยอย่างเอา เฮ้ย เฮ้ยเสก พี เอ ด้วย อ่ะไดสเกะสอง อะไรเซฟ้ากามอนดำ เอ่อ ถ้า ออเทิร์นถ้าใบนี้นอนโชว์ top deck สองใบ เล่นดิจิมอนสีดำ ที่เป็น blocker ใบหนึ่ง ป่ะไปต่อ อยากได้ไดสเกะสี่ เฮ้ย เฮ้ย แสงทองแสงส้มสองอัน เสกสองใบในซองเดียวครับ มาสเตมอนนะ ใกล้เล่นอิมพีเรียลดามอนได้แล้วมั้ง เฮ้ย แสงทอง ไอ้ Hidden Potential ไป โดน limit ไหมเนี่ย ในอันนี้ ไม่เสกมัน ศูนย์จุดสี่ เปอร์จริงวะเนี่ย ได้เสกสามเสกสี่ใบ เสก พี เอ ด้วย เชดโด เฮ้ย ไดสเกะอยู่ไหนอะ เฮ้ยได้เสกอีกแล้วเหรอ After Eight โอ้ เปลี่ยนซองมั่งดีกว่า ไหนซองดุกมอน เปิดซองดุกมอนมั่งดีกว่า มีตัวใหม่ด้วย มียูกินามอน ไป เฮ้ย ไปแล้วอีก มาเปิดต่อ เฮ้ย ดุกมอน ฮี ฮีคาริ ฮีคาริใบที่ ใบ ใบเก่าพีเอ เฮ้ย Shining V Force ไม่เอาเทมอน จะ จะเอา เอาฟอร์สบีดามอน เฮ้ย ชายเกมอนอะ เฮ้ย อาร์ตนี้น่ารักดี ถ้า เอสมอน เออ วีมอน ดีมาก วอร์เกมอนดำ เดนามอน อ๋อ ของตัวใหม่ เฮ้ย สิบซองแรกก็เสกเลย เสกเบลเซมอน แม่เลยน่ะ จบ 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 โอ้ย เบลเซมอนเสก เสกตัวนี้มันไม่เก่ง ไม่เก่ง เล่นไม่ได้มั้ง ไม่เคยเห็นคนเล่น เอาจริง มาเล่นไม่ทัน เฮ้ย เดียโบโลมอน พี เอ เฮ้ย เสกอีกแล้วเหรอ อ่า โอ้ เบลเซมอน มัน เบลเซมอนบล็อกสองไม่ค่อยเก่งอะ เอาไปย่อย เฮ้ย วิสัทมอน วิสัทมอน มี มี ใช่ใช่ มีย่อยครับ เดี๋ยวค่อยย่อยคาบเด็ก ใช้เพจให้หมดก่อน เออได้ลีน่าไปหนึ่ง เฮ้ยอะไรอะไรพีเออะ ฮิคาริพีเอแก รักเลยขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย ยามาโตะใบโดนแบนพีเอ อย่างเอา เฮ้ยวีดามอนเอาแอโรวีดามอน หลุดดิเดี๋ยวพี่ ตูม จบ เจ้า จะเล่นวีดามอน <laughs> เย้ย เฮ้ยเฮ้ยเซ็ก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 อะไรอะ แบ็กวอลเกมอน อะไรอะ เอาไป เอาไปย่อย มีเอาฟอร์สเป็น เอส อาร์ ป่ะ เออ เอาฟอร์สก็มีนี่ ไม่เห็นเปิดได้เลย ได้ครับหมดแน่ ได้แบ็กวอลพี่ ไม่ได้เล่น อะไรอะ เมทันซีดามอนพีเอเอ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ไม่มีไม่มีเดมอนอะไรงมงาย มุกเกนดามอนโคตรเยอะเอาไปย่อยให้หมด เอ้ยเอาฟอสวีดามอนมีจริงไหมเนี่ย จบจบเอ้ยเฮ้ยฟองท้อง เอ้ยอะไรอะยูกินามอนตัวใหม่ตัวใหม่มีแต่ในเกม อืม เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยดุกมอนพีเออะ ได้อยู่พี่รอยอนไนท์โอเคหมด จบเลย ฮิคาริครบแล้วเนี่ย โอ้โหฮิคาริอะไรเต็มไปหมดเลย ไหนสีเหลืองโอฟานิมอนอยู่บล็อกไหนให้ฮิคาริมาแบบนี้ นี่โอฟานิมอน เฮ้ยเพชรจะหมดแล้วอ่ะไหนเอาฟอสวีดามอนอ่ะ เสกนี่ไม่ดีใจ มันเลทศูนย์จุดสี่เปอร์จริงปะเนี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์แบบใดออกอย่างง่าย เอาไปย่อย <laughs> จบจบ เฮ้ยเสกอีกแล้ว เฮ้ย พี เอ โจ พี เอ สองใบ ยูกินามอนใบที่สอง พี เอ ด้วยแจ๋ว อาร์ตขยับได้ด้วย เฮ้ยเอาฟอร์สอะ มุเกนดามอนนี่เกินไปไกลแล้ว นี่ เฮ้ยชายเกมอนชายเกมอนได้อยู่ พี เอ ดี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  นี่ <laughs> ล่าสุดยอดเทียมอน โอ้ จบเลย เฮ้ยมีมิลิเนียมมอนด้วยเหรอบล็อกสองเพิ่งรู้ เตะดีมอนหนึ่งใบลงใต้กอง ว่าเอาฟอร์ดได้คาไปเนี่ยโอฟานิมอนเนี่ยร่างสุดยอดเทลมอนเนี่ย เบลเซมอนนี่ สี่ใบแล้วเนี่ยเกินแล้ว ครบ เกินสี่ใบ เอาไปย่อยให้หมดเลย พี เอ อะไรอะ เย้ยเลนามอน พี เอ ไอ้ไทจี พี เอ ได้อยู่ นี่ อันนี้เลี้ยงดิจิมอนแล้วจะมีโอกาสสุ่มได้การ์ดดิจิมอนในไลน์ มีซองฟรี ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือน ซี ที จี Pocket ของโปเกมอน ฮึบเปิด อืม ใช่ ครับผม เฮ้ย ซองฟรีก็ได้เสกวีดามอนแต่ไม่มีอัลฟอร์ส ไอ อัลฟอร์สไม่มีจริง เออในลีนะ ใบที่สองก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เอ้ยเคนนิมอนพีเอแจ๋ว น่าน่าจะตัดน่าจะเกิน ผงน่าจะเกินไปไกลแล้ว ได้เสกโคตรเยอะ ใช้เปิดซองฟรีให้หมดเลยแล้วค่อยค่อยนั่งนั่งเช็คต้อง craft เลยแต่ไม่มีเอาฟอร์สักใบ craft สี่ใบเลย ตามนั้น เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเปิดซองก่อนครับนี้ก่อนค่อยไปฟาร์มคน โดนเขาฟาร์มเว้ย แข่งเมื่อวานแข่งเมื่อวานผม แมตช์แรกเสร็จโดนพี่แก๊ปจัดการก่อนเลย โหสกอร์อย่างยาวชนะสามแพ้สี่ มันชนะบายชนะบายทีหนึ่งกันดิพี่ <laughs> ยังยังอ่อนอะ สกูสกูเวลสามเวลสกู เลเวลอะครับเกมนี้ไอการ์ดดิจิมอนมันเวลามันโอมันต้องขึ้นเลเวล มันจ่ายสดคอร์สมันแพง